ททบ 5 ร่วมกับมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ เสนอ รายการเพื่อชีวิตที่ดีกว่า ชุด โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเพื่อประชาชน
สวัสดีค่ะ โรคทางจิตเวชเป็นโรคเรื้อรังที่ไม่หายขาด และจัดเป็นโรคทางสมองอย่างหนึ่งทำให้ผู้ป่วยสูญเสียการรับรู้ ไม่สามารถควบคุมตนเองได้จำเป็นต้องได้รับการดูแลจากแพทย์อย่างต่อเนื่อง ซึ่งหนึ่งในจำนวนนี้มีผู้ป่วยจิตเวชที่สามารถใช้ชีวิตอยู่ในชุมชนได้ตามปกติ โดยมีครอบครัวและชุมชนช่วยกันดูแล ตามโครงการคืนคนดีสู่ครอบครัวที่โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชจอมบึงค่ะ
จำอะไรไม่ได้เลย พูดอะไรออกไปมั่งด่าใครมั่งก็ไม่รู้ แต่ที่นี่ไม่เคยเคืองผมเลย เพราะผมเป็นจิตเวชครับ เพราะว่าตอนวัยรุ่นเนี่ยผมใช้สารยาเสพติดมาก
นะก็ช่วยดูแล ให้ยาทานยาทานอะไรเนี่ย ตามกำหนดที่หมอกำหนดไว้นะเย็นก็ทานข้าว นะก็ให้ความดูแลอยู่ที่วัดนี่แหละนะ ก็ต้องอาศัยความเชื่อฟังหลวงพ่อ แล้วก็พระที่ดูแลอยู่ให้ยาได้ทาน ในช่วงเย็นเนี่ยช่วงเช้าหลังจากทานอาหารแล้วก็จะได้ทานยา ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วแหละนะ
โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจอมบึง มีโครงการคืนคนดีสู่ครอบครัว ให้การดูแลผู้ป่วยจิตเภทให้สามารถเข้าถึงบริการได้อย่างทั่วถึง ด้วยการใช้เครือข่ายในอำเภอจอมบึงเพื่อการรักษาที่มุ่งเน้นการคืนคนดีสู่ครอบครัว โดยมีการประสานกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในพื้นที่ ช่วยกันดูแลอย่างใกล้ชิด ออกเยี่ยมบ้านร่วมกับอาสาสมัครสาธารณสุข และประชาชนและผู้นำในท้องถิ่นเพื่อที่จะสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ
ในโรงพยาบาลเนี่ยก็มีการทำงานทั้งเชิงรับและเชิงรุกนะคะ ในเชิงรุกเนี่ยเราก็จะประสานกับพื้นที่ที่ ต้องดูแลคนไข้ใกล้ชิดนะคะ ก็จะมีรพสตเนี่ยช่วยเราอีกแรงหนึ่งแล้วก็ส่วนในชุมชนก็คือจะเป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันหรืออสม ซึ่งจะเป็นกำลังหลักในการที่จะดูแลคนไข้ได้อย่างทั่วถึงนะคะ
โรคจิตเภทคือโรคทางจิตเวชที่มีความผิดปกติของสมอง เป็นโรคเรื้อรังที่มีการกลับไปเป็นซ้ำบ่อย โดยปัจจัยสำคัญคือ ขาดการรักษาอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นผู้ป่วยจำเป็นจะต้องได้รับการดูแลเบื้องต้นด้วยยาและการดูแลทางจิตสังคมร่วมกับญาติ มีการติดตามดูแลต่อเนื่อง เพื่อป้องกันการขาดยาจะสามารถช่วยลดความรุนแรง และช่วยให้ผู้ป่วยกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติ หรือใกล้เคียงปกติ
คนไข้ก็จำเป็นต้องได้รับทั้งยากินแล้วก็ยาฉีดนะคะ ในยาฉีดเนี่ยเราต้องฉีดประจำทุกเดือนเดือนละครั้งก็ได้ในส่วนของอนามัยที่ช่วยดูแลให้คนไข้ก็ไม่ต้องเดินทางไกล
ก็ช่วยกันโดยประสานกับวัดให้มีคนช่วยดูแลกำกับการกินยาอย่างเงี้ยค่ะคนไข้ก็ได้รับการดูแลจนเขาได้รับยาที่ถูกต้องจนอาการเขาดีขึ้น
วันนี้สมเกียรติอินตุนได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่องจนกลับมาใช้ชีวิตได้เป็นปกติโดยอาศัยใต้ร่มพระพุทธศาสนาในการบำบัดรักษาควบคู่กับการรับยาตามกำหนดโดยเป็นผลสำเร็จจากความร่วมมือของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจอมบึงทีมเจ้าหน้าที่รพสต.และอสม.ดูแลสมเกียรติเสมือนเป็นญาติเป็นการคืนคนดีสู่ครอบครัวได้อย่างแท้จริง
ก็รู้สึกดีใจนะคะที่คนไข้อาการดีขึ้น เป็นห่วงเขาเหมือนกับครอบครัวเราเลยเพราะเราอยู่ในชุมชน
ก็อยากจะบอกวัยรุ่นทุกคนว่า ให้เชื่อฟังพ่อแม่ อย่าไปกับคบเพื่อนที่ผิดที่ไม่ดีให้เลือกคบเพื่อนที่ดีครับ จะได้ไม่ต้องหลงผิดเป็นชอบครับ จะต้องไม่ต้องไปติดยาติดอะไรกับเพื่อนที่ไม่ดี
ผู้ป่วยจิตเวชเป็นโรคเรื้อรังที่มีความผิดปกติของสมอง ดังนั้นการดูแลอย่างต่อเนื่องและใกล้ชิดจากบุคคลรอบข้างและจากคนในชุมชน นับเป็นหัวใจสำคัญในการรักษา อย่างเช่น โครงการคืนคนดีสู่ครอบครัวที่โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชจอมบึง สวัสดีค่ะ